จัตุรัสบนด้านตรงข้ามมุมฉากค่ะมันก็จะพอดีกันเลยมาเป็นที่มาของทฤษฎีบทอุทานบาลันซ์ค่ะ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง
มันมีหนังสือเป็นเล่มๆของพิไทยทฤษฎีบท
ทฤษฎีบทอุทานบาลันซ์
มันมีหลายหลายแบบ ไปเล่นได้เยอะแยะ
ค่ะต้องมาเรียนอะไร
ภาษาไทยเป็นไงความเป็นไทยของภาษาไทยที่ดีอีแซวอีแซว ใช่ไหม ผ่านวัฒนธรรมของผ่าน ศิลปะการแสดงออกมา ขึ้นได้ นะ
ทีนี้ในการจัดการเรียนการสอนในเรื่องของอิทธิพลของภาษาต่างประเทศนะคะ ในกลุ่มสาระการเรียนการสอนภาษาไทยจะใช้การเรียนรู้แบบการเรียนรู้เชิงรุกก็คือใช้ active learning ซึ่งในเรื่องนี้นะคะผู้สอนคือจะใช้ concept attainment model ก็คือว่าเป็นการจัดการเรียนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิดโดยที่ผู้สอนนะคะจะมีการนำเสนอข้อมูลแล้วก็มีการระบุมโนทัศน์เกี่ยวกับคำศัพท์นะคะโดยจะมีชุดคำศัพท์ให้นะคะแล้วก็มีการจัดวางคำศัพท์คือเช่น คำว่าถนนนะคะผู้สอนเขาจะเอาคำว่าถนนไปแปะในส่วนที่เป็นคำว่าใช่ แล้วก็ คำเช่นคำว่ามดนะคะผู้สอนจะเอาไปแปะไว้ตรงคำว่าไม่ใช่นะคะแล้วก็แปะไปเรื่อยๆโดยให้ผู้เรียนเนี่ยพิจารณาว่าแต่ละคำทำไมถึงใช่ทำไมถึงไม่ใช่นะคะแล้วก็จะมีการทดสอบมโนมติก็คือว่าผู้เรียนนะคะก็จะมีการครูจะถามคำถามผู้เรียนว่าคำนี้ใช่หรือไม่และนักเรียนก็จะเป็นคนตอบ นะคะโดยที่ถ้านักเรียนตอบเป็นร้อยละ 80% ตอบได้อย่างถูกต้องครูก็จะถามนักเรียนว่านักเรียนใช้เกณฑ์อะไรในการจำแนกคือมีวิธีการสังเกตอย่างไรนะคะซึ่งตรงนี้จะเป็นการวิเคราะห์ยุทธศาสตร์การคิดของนักเรียนคือนักเรียนเขาจะได้เป็นคนที่สร้างองค์ความรู้ด้วยตัวเองนะคะโดยที่นักเรียนจะมีการถกประเด็นกันนะคะโดยที่มีครูคอยกระตุ้นความคิดให้กับผู้เรียนซึ่งการที่ผู้เรียนสร้างองค์ความรู้ด้วยตัวเองสร้างนิยามของอิทธิพลของภาษาต่างประเทศได้ด้วยตนเองเนี่ยจะทำให้นักเรียนมีความเข้าใจเรื่องของลักษณะของภาษาต่างประเทศได้ดี
คุยกับคณะวิทยาคาร วิทยาคารมีโจ๊กอยู่ ต้องสนุกด้วย นะถามครูไทยคณะวิทยาคารที่ชลบุรี อันนี้วิทยาศาสตร์
อันนี้ครูจะใช้ ของ หนังสือคัดเอามาด้วยหนังสือของสสวทเลยก็คือเป็นตัวที่แอปพลิเคชัน AR โดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือเราจะศึกษาเรื่องการเปรียบเทียบเซลล์พืชแล้วก็เซลล์สัตว์แต่ว่าครูก็มีอยากจะให้เด็กเนี่ยเห็นของจริงว่ามันเป็นยังไงก็เลยดาวน์โหลดให้เด็กทำเป็นการบ้านก็คือดาวน์โหลดที่บ้านแอปพลิเคชันไว้ก่อนล่วงหน้าค่ะเพื่อที่ว่าพอมาในห้องเรียนจะต้องใช้ AR ค่ะแต่คราวนี้ปัญหาก็คือว่าพอเด็กเอามาเนี่ยอินเทอร์เน็ตของเด็กบางทีเนี่ย มันไม่เสถียรนะคะก็ในตัวห้องเนี่ยก็จะมีทางโรงเรียนก็จะมีการสัญญาณ Wi-Fi ที่ให้เด็ก เข้ามา เกี่ยวข้องค่ะทางโรงเรียนตื่นเต้นนะคะแล้วก็ <laughs> จะสแกน AR ค่ะ ให้เด็กกล่องใหม่
กันใจเย็น
ค่ะก็เวลาให้เด็กส่องค่ะ มันก็จะลอยขึ้นมาเด็กเขาก็จะแบบโอ้อาฮะอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ขึ้นมา เล็กน้อยว่า
เด็กเด็กตื่นเต้นไหม
ก็ตื่นเต้น มือสั่น แล้วก็เด็กก็เข้ามาเห็นโครงสร้างของคลอโรพลาสต์ ไม่ค่อยได้พูดอะ
โทรศัพท์เปิดระบบสั่นที่
ไม่ค่อยได้พูดค่ะก็เป็นเทคโนโลยี
ให้ไปแลกเปลี่ยนกับโรงเรียนต่าง
ส่อง
ให้ผอพาไปเที่ยวลำพูน
ก็นำมา
โอเคลูกนะต่อไป
สังคมก็จะใช้เทคนิคเรียกว่า KWL plus นะครับก็คือเน้นทักษะกระบวนการให้เด็กได้ฝึกอ่านนะครับ ก็นำจากทักษะการอ่านที่ว่านำจากภาษาอังกฤษมาเนี่ยมาประยุกต์ใช้กับสังคม ก็นำเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับวันสำคัญทางพุทธศาสนาให้นักเรียนมาจัดกลุ่มนะครับ แล้วก็ ศึกษาเกณฑ์ว่าเด็กเนี่ยเขา รู้อะไรมาบ้างนะครับ ก็ให้เขารู้ว่าเขารู้อะไรก็ให้เขียนลงไปในตารางนะครับอย่างตัวอย่างตรงนี้ เสร็จเขาอยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะเขาสนใจจะเรียนรู้อะไรก็ให้เขาเขียนอธิบายมาเขาอยากเรียนรู้อะไรเพิ่มเติม แล้วก็สุดท้ายครูก็จะเป็นคนที่จะเป็นโค้ชให้กับเขาในการที่จะมอบเอกสารหรือ ใบความรู้ให้กับนักเรียนที่จะไปหาข้อมูลเพิ่มเติม
ไปดึงเข้าสู่ สำคัญวัดสำคัญสำคัญ สถานที่สำคัญสำคัญพระเกจิต่างๆนะ ทำเรื่องนี้เรื่องเดียวเลยเพราะว่าเคยโรงเรียน ขุนแผนอ่ะ ไปเอาเรื่องพระขุนแผน คุ้มบ้านกลาง อ้าวเก่ง ไม่มี มีแต่วัดป่าในไร
หมดเลยนะ
โอเคทีนี้ ที่ ฝากว่าไป ให้เด็กอ่ะ มันไปหาว่าอาชีพในอนาคตอ่ะ นะบอกว่าอาชีพในอนาคตที่ วันนี้มันมีอาชีพอะไรบ้างในอนาคต แล้วหนูอยากจะไปสู่อาชีพอะไรบ้าง ถ้าบอกอยากจะเป็น อะไร โปรแกรมเมอร์ เราก็ ทำมันมี10อาชีพอนาคตที่ สภาการศึกษาทำการวิจัยก็มีเนคเทคก็มี นะมันก็จะใช้เรื่องบอกทำยังไงให้เด็กมองเห็นอนาคต วันนี้แค่บางอันมันก็ไม่เอาเลยบอก ไปบอกที่กาญจนบุรีเด็กมันไม่อยากมาโรงเรียนเพราะอะไร ก็มาถามผอ.ว่าตกลงที่มันไม่มาโรงเรียนเพราะอะไร พอไม่มาโรงเรียนผอไปตามที่บ้านแม่บอกว่า ครูไม่ต้องมาแล้วเดี๋ยวจบ6ใช้มาเลี้ยงควายแล้ว ถามว่าเด็กอยากมาโรงเรียนไหม มันรู้จะตายแล้วแต่กูต้องไปเลี้ยงควายพอผอกลับมาโรงเรียนมาบอกครูไม่ต้องไปดูหรอกเนี่ยแม่บอกเดี๋ยวให้มาเลี้ยงควายไอ้ที่โรงเรียนตีตะปูเป้งมาถึงโรงเรียนย้ำหัวตรงกระดานเลย เอ้ยต่อไปหนูจะต้องเป็น smart farmer อะไรเงี้ยมันก็ smart farmer ก็ไปหา นะเรื่องอาชีพบางทีไปแลกเปลี่ยนกับคน ใกล้ๆเนี่ย เขามีองค์ดนตรีมีอะไรเลยผม ไม่โรงเรียนเขามีปวชอยู่ที่ นะเขาได้รับการส่งเสริมทั้งวงดนตรีทั้ง หนึ่งอาชีพแล้วก็มีมหาลัยเกษตรศาสตร์ เมื่อวานผมไปดูมา ไปขโมยของดูเขาที่แรกผมไม่ให้เข้า พอแล้ว จีน
这个问题
จบเอกจีนป่ะ
早上好，ใช่ครับจบจีนครับ
ได้กัวจบอ่ะ
我泰国人，是在北京电子大学学习中文，在东方大学学习中文。 ครับ อันนี้สอนเรื่องเกี่ยวกับซื่อต้าฉุนโจ
แต่
เป็นเกี่ยวกับสี่วัฒนธรรมจีนครับที่ยิ่งใหญ่ของประเทศจีนครับซึ่งก็จะมีของชุนเจีย
เลขสี่เลขสี่
ชิงมิงเจีย ครับต้นยูเจียแล้วก็จงชูเจียครับมีชิงมิ่งมีปีใหม่แล้วก็มี วันไหว้พระจันทร์ครับแล้วก็วันไหว้พระจันทร์ซึ่งเป็นเทศกาลจีนครับที่สำคัญของประเทศจีน
สิ่งสำคัญของจีนเนี่ยคือภาษา แล้วมันจะได้เล่าให้คนอื่นฟัง เล่าเรื่องจีนในบ้านเรา ถามเลยเด็กไปค้น กับสังคมกับเราไปค้นว่าประวัติศาสตร์จีนคนจีนที่อยู่ไทยมาตั้งแต่เมื่อไหร่ จีนไหนตัวเถา ที่สัน หรือ ฮกเกี้ยนหรือแต้จิ๋วหรืออะไรเงี้ย นี่เด็กที่เรียนรู้สิ่งที่เป็นตัวตนเขา ร่วมมือกับสังคมตรงนี้เราทำการศึกษาประวัติศาสตร์จีนร่วมกัน อันนี้ได้ภาษา อันนู้นได้ ใช่ไหม อย่าเรียนแบบแยกส่วนไอ้นี่ก็เรียนเรื่องนึงไอ้นู่นก็เรื่องนึงเด็กเรียน100 เรื่องแต่ไม่ได้สักเรื่องนึงอะไรเงี้ยลองดูนะ ได้มาก
สวัสดีค่ะ วิชานาฏศิลป์ ในโรงเรียนวิชานาฏศิลป์ในอาเซียนนะคะ อันดับแรกนะคะหนูก็จะสอนเกี่ยวกับ ประเทศข้างๆประเทศไทย ซึ่งบูรณาการกับสังคม หลังจากนั้นนะคะหนูก็จะสอนเกี่ยวกับนาฏศิลป์ประจำชาติในชาติต่างๆ10ชาติ เสร็จแล้ว Active Learning ของหนูก็คือการจับกลุ่ม10ประเท แล้วให้นักเรียนเนี่ยแต่งกายจริง โดยการคิดวิเคราะห์กับประกอบ
ได้ครับ นาฏศิลป์ครับแล้วบูรณาการด้วยกันไล่ไปคนจีนก็ขอที่อยู่กับเราแล้วเราก็มีที่อยู่ที่อุทยานใช่ไหม ก็มาทำไป แล้วเราก็มีวิไลนาฏศิลป์
หนูเป็นศิษย์เก่า
ที่หลิงไปหายส้ม
รุ่นแรกเลยค่ะ
นะ ตามเอาความเป็นไทยเรา ระบำ บางปะมะระบำปะมะมีใช่ไหม ใช่แต่พี่รู้จักแต่ต้มยำปะมะ โอเคแล้วนะ
ผมเป็นสุขศึกษาและศึกษาครับ
จบพระสุพรรณป่ะ
อ๋อผมจบจากราชภัฏนครปฐม ผมก็เรื่องที่ผมสอนเป็นสุขศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของสื่อโฆษณาสุขภาพครับ คือผมก็จะให้เด็กสามารถวิแยกแยะในเรื่องของ ประเภทของสื่อก่อน แต่ปัญหาที่พบคือเด็กจะไม่เข้าใจในเรื่องของจะมีสองตัวนี้ฮะสื่อสิ่งพิมพ์กับสื่อสารมวลชนนะครับ เด็กจะเอาหนังสือพิมพ์ไปจัดอยู่ในสื่อสิ่งพิมพ์ จริงๆแล้วจะแยกหนังสือพิมพ์ออกมาเป็นสื่อ ก็ถ้าถามคำถามแรกเลยสื่อสิ่งพิมพ์มีอะไรบ้างครับ เด็กจะบอกหนังสือพิมพ์ ผมก็จะ ต้องอธิบายใหม่ในเรื่องของสื่อสิ่งพิมพ์กับสื่อสารมวลชน
ที่นี่แข่งกีฬาเนี่ย วอลเลย์